ทรัพยากรธรรมชาติถือเป็นทุนทางสังคมของตำบลหนองโรงจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากชาวบ้านร่วมรักษาฟื้นฟูป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคีจนกลับมามีชีวิตอีกครั้งน้ำและอาหารก็กลับมา ที่สำคัญป่ายังกลายเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ คนในชุมชนเกิดกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่มาของโครงการจัดการสุขภาวะตำบลหนองโรงและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายเพื่อชุมชนท้องถิ่นได้อยู่อย่างยั่งยืน
เมื่อเราได้การสนับสนุนจากสสสนะครับ เราก็เริ่มที่จะ ให้ทุกคนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมทุกเรื่อง นะครับในการขับเคลื่อนนะครับโดยที่ เรามีการถอดบทเรียนมีการทำหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอด นะครับให้กับภายในชุมชนในตำบลเราแล้วนะก็ยัง ให้ไปสู่ตำบลเครือข่ายด้วยนะครับทั้ง ยี่สิบ ตำบลเครือข่ายกับอีก สี่สิบ ตำบลเครือข่ายขยายผลทั้ง ห้า จังหวัดนะครับก็มีเพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี และกาญจนบุรีนะครับหกสิบ ตำบลนี้นะครับก็จะต้องมา เรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรานะครับ เพื่อที่จะพัฒนาร่วมกัน
บทเรียนจากอดีตส่งผลให้ชาวบ้านหนองโรงทุกคนตระหนักรู้ถึงความสำคัญของป่า การทำแนวกันไฟ การออกสำรวจลาดตระเวน หรือการออกกฎระเบียบเพื่อใช้ประโยชน์จากป่า รวมทั้งการปลูกฝังจิตสำนึกรักป่าให้กับเยาวชน ทำให้วันนี้ความผูกพันของคนกับป่าเหมือนเดิมอีกครั้ง
พอเราทำป่าตอนนี้นะครับชาวบ้านก็ยอมรับพอชาวบ้านยอมรับแล้วทำให้เปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยคือยังกับป่าเองก็สมบูรณ์ขึ้นพอช่วงเดือนหลังเดือนพฤศจิกาพอฝนหยุดตกเนี่ยน้ำต้นไม้เหมือนต้นไม้เนี่ยก็จะคายน้ำออกไปนะครับคายน้ำออกไปจะไหลลงสู่สระวัดห้วยสะพานก็ไว้กินไว้ใช้กัน เมื่อก่อนเนี่ยจากเราแล้งแค้น ป่าไม่มีป่าหมดฝนก็แล้งแต่พอเรามีป่าเราก็ได้เกิดกลุ่มอาชีพขึ้นมาปัจจุบันเนี้ยมีสามสิบสามกลุ่มอาชีพก็เกิดมาจากป่า สามารถพูดได้เลยว่าป่าเนี่ยเป็นตัวเชื่อมร้อยทีนี้พอเกิดกลุ่มอาชีพเนี่ยก็จะทำให้ชุมชนเราเนี่ยมีรายได้เพิ่ม อ อยู่อย่าง มีมีความสุขนะครับ
เมื่อชุมชนกับป่าพึ่งพิงกันอย่างพอเพียง กลุ่มอาชีพต่างๆก็เกิดขึ้น การนำผลิตผลจากป่ามาเพิ่มมูลค่า โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ส่งผลดีกับเศรษฐกิจของชุมชน นับว่าเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ โดยไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
เมื่อเราทุกท้องถิ่นทุกชุมชนนะครับได้มารู้ตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองนะครับโดยไม่ต้องไปพึ่ง ภายนอกมากนักนะครับอันดับแรกก็คือต้องพัฒนาคนของตัวเองก่อนนะครับคนนี่เป็นเป็นเป็นเรื่องหลักเลยนะครับเมื่อพัฒนาคนได้นะครับให้เขามีความรู้ให้มีความเข้าใจนะครับที่จะช่วยเหลือ ตัวเองได้แล้วก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีที่นี่นะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานนี้เองนะครับแต่ที่จะไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเดี๋ยวนี้ก็กลับมาดูแล เกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนมากขึ้นนะครับหวังว่าจะ เมื่อเรากลับเข้ามาจัดการตัวเองในทุกตำบลหมู่บ้านแล้วเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะต้องมีการพัฒนา ที่ดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ
การจัดการสุขภาวะภายในตำบลหนองโรง โดยมีป่าเป็นศูนย์กลาง ส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างเป็นระบบ ชาวบ้านต่างมีส่วนร่วมในการทำงานพัฒนา ชุมชนนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตำบลประสบความสำเร็จที่ทุกคนภาคภูมิใจ ทำให้ตำบลหนองโรงจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ มีความสุขได้จากการพึ่งพาตนเองภายในชุมชน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ